การกระทำ ทำด้วยใจไม่เจาะจง จิตใจก็ กว้างขวาง ไม่คับแคบ จริงๆโลกต้องการ จิตใจอย่างนี้แหละ ถ้ามีขอบเขตจำกัดมันก็เท่ากับยังมีความเห็นแก่ตัวอยู่ ถ้าเป็นเมตตาก็เฉพาะเจาะจงเกินไป เฉพาะแต่ เรา ดังนั้นเวลาแผ่เมตตาแผ่ให้เราแล้วก็ต้องอย่าลืมแผ่ให้ผู้อื่นด้วยนะ ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้ถึงสุข แล้วก็บทต่อไปว่าขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงสุขเหมือนกัน แต่อย่างนั้นก็เอาสุขเข้าตนเองอย่างเดียวก็กลายเป็น คนเห็นแก่ตัวไป ก็ไม่พ้นจาก กิเลส ที่มันคอยดักอยู่เหมือนกัน แม้แต่ทำดีมันก็ดักเราอยู่นะ ทำให้เราหลงดีจนเกิดความเห็นแก่ตัวขึ้นมาได้ ได้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะพระองค์ไม่ประสงค์จะให้เป็นอย่างนั้น ท่านถึงให้แผ่เมตตาไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ เป็นจิตใจที่ เรียกว่ามีพรหมวิหารจริงๆนะ ให้เกิดความรู้สึกว่าคนอื่นเหมือนเราเราเหมือนคนอื่นนะ ลูกคนอื่นเหมือนลูกเราหลานคนอื่นเหมือนหลานเราอย่างนี้ มันก็จะกว้างออกไป ก็เรียกว่าเป็นเมตตาที่มีความบริสุทธิ์ใจ ไม่เฉพาะ ถ้าเฉพาะนี่มันเป็นกิเลสที่แฝงอยู่กับ ความดีของเราเนี่ย